POLLINAL เราใช้ชื่อว่าสีส้ม POLLINAL นี้ดีมากครับจำเป็นมากสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องระบบการหายใจ เรื่องระบบหัวใจ เพราะว่า POLLINAL เขาใส่ตัวโพแทสเซียมเยอะมาก ใส่เพื่ออะไรครับ ดูแลเรื่องการเต้นของหัวใจ ดูแลเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจ เพราะนั้นคนไทยเรามีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจตายช็อกเสียชีวิตกันมาก เพราะนั้น POLLINAL จะไปช่วยทำให้กล้ามเนื้อหัวใจของเราแข็งแรงครับ จะทำให้มีปัญหาเรื่องช็อกหมายว่าคนที่เส้นเลือดตีบเนี่ยเป็นมากในประเทศไทยเรา ตอนนี้เสียชีวิตกันมากเลยนะครับ1ชั่วโมง 6 คน นะแล้วก็ยังมีตัว ธาตุเหล็ก เพิ่มธาตุเหล็กไปช่วยทำให้ผู้ที่มีปัญหาเรื่องโลหิตจางดีขึ้น นะเพราะนั้นพอทาน POLLINAL ไปแล้ว จะทำให้ไปสร้างฮีโมโกลบิน ซึ่งมีธาตุเหล็กเป็นองค์ประกอบในฮีโมโกลบินนะครับ แต่ถ้าผู้ที่เป็นทาลัสซีเมียนะครับผมไม่แนะนำเพราะถือว่าคนที่เป็นทาลัสซีเมียนั้นจะมีธาตุเหล็กเกินอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ให้ทานนะครับแล้วก็ใส่ zinc ลงไปในเรื่องของทำให้เกิดสร้างเอนไซม์แล้วก็ B6 ลงไปนะครับเพราะนั้น POLLINAL จะดูแลเรื่อง เกี่ยวกับเลือดจาง ดูแลเกี่ยวกับ เรื่องระบบหัวใจ และยังดูแลเรื่องของการน้ำที่มัน balance อยู่ในสมองเรา ในสมองเราคืออย่างนี้ครับ ถ้าระบบในเซลล์จะมีโพแทสเซียมอยู่ แต่ถ้านอกเซลล์จะมีโซเดียม เพราะนั้นถ้าโซเดียมกับโพแทสเซียมนั้นไม่ balance กัน จะทำให้เราเกิดการเวียนหัว หน้ามืด เคยยินไหมครับ น้ำในหูไม่เท่ากัน บ้านหมุนเวียนหัว เพราะนั้นทาน POLLINAL ไปนั้นจะไม่เกิดอาการตัวที่ทำให้เกิดบ้านหมุนเวียนหัวได้นะครับผม